เอาผู้ชมคะมาดูคลิปนี้กันหน่อยเป็นคลิปในโลกโซเชียลแล้วก็มีการจั่วหัวว่าตำรวจไล่ยิงประชาชนกลางชุมชนฟังแบบนี้หลายคนตกใจเกิดเหตุร้ายขึ้นช่วงสงกรานต์หรือเปล่าแต่พอเห็นคลิปแล้วถึงกับอมยิ้มเลยค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะยิ้มไม่ยิ้ม
ยิงจริงๆนะดูสิโอ้ไล่ยิงเลยตำรวจไล่ยิงประชาชนเลย
แต่ว่าเป็นปืนฉีดน้ำมาสิตำรวจหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละค่ะถ่ายคลิปเพื่อนตำรวจด้วยกันเนี่ยที่เอาปืนฉีดน้ำไล่ยิงชาวบ้านที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะก็คือดาบตำรวจจิรวัฒน์จันตีค่ะนี่แหละค่ะช่วงสงกรานต์แบบนี้ก็จะมีหลายคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ดาบจิรวัฒน์ก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะหลายคนบอกว่าก็น่ารักดีนะไล่ฉีดคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาแล้วก็เตือนด้วยนะประมาณว่าคุณทำผิดนะยอมให้จับเสียดีๆเป็นการหยอกล้อกับพี่น้องประชาชนให้ผ่อนคลายเท่านั้นค่ะซึ่งดาบจิรวัฒน์ก็บอกว่าก็จะทำในช่วงหลังจากที่ตั้งด่านกวดวินัยจราจรเสร็จเรียบร้อยแล้วเท่านั้นก็เป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชาค่ะบอกว่าจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องในชุมชน
ครับ
ครับก็ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ ผม ว่างจากตั้ง กวดขันวินัยการจราจรนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีการหยอกล้อนะครับหยอกล้อเล่นกับ พี่น้องประชาชนที่ผ่านไปมานะครับซึ่งก็เป็นนโยบายของท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหล่มเก่านะครับ ที่ให้เราได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนนะครับกับพี่น้องประชาชนให้มี ความเป็นกันเองนะครับผมครับ
คือหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะ
ค่ะ
ดาบจิรวัตรก็เลยบอกว่ามาเล่นน้ำกับประชาชนนะครับแต่ถ้าเกิดในช่วงการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็จริงจังนะก็ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรนะก็เรียกตักเตือนบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายด้วยอย่างภาพที่เห็นเนี่ยคือถ้าเกิดเห็นใครที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเนี่ยนะครับก็ต้องมาตักเตือนกันหน่อยตักเตือนได้ก็ตักเตือนครับแล้วก็ถ้าเกิดจับจริงๆก็ต้องเสียค่าปรับด้วยแล้วก็อยากจะชี้แจงให้กับประชาชนเข้าใจว่าทำผิดนะทุกอย่างตำรวจไม่ต้องการจะมาปรับประชาชนหรอกแต่ต้องการที่จะป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนครับ
เป็นคนดีมากเลยค่ะ
ครับ
ชอบช่วยเหลือชาวบ้านเวลามีทุกข์มีร้อนอะไรแกก็ชอบช่วยเหลือทุกอย่าง
อืมครับ
แล้วก็รู้จักคนทั่วหล่มเก่าเลยค่ะ เป็น
อืม
ตำรวจตัวอย่าง
ต้องบอกว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักการทำงานของตำรวจในช่วงสงกรานต์นะคะก็มีให้เห็นเป็นประจำค่ะเพราะว่าหลายพื้นที่ก็จะเห็นได้ว่าตำรวจเนี่ยวางอาวุธปืนประจำกายแต่หันมาถือปืนฉีดน้ำแทน ก็ประชาชนก็ชอบใจนะฉีดปิ้วปิ้วใส่ตำรวจใส่เครื่องแบบนี้แหละ
นะตำรวจเป็นมิตรใกล้ชิดประชาชนนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ